เนี่ยมีคนตรงกลางนะไม่นั่งถ่ายงานด้วยเนาะ
ไหน ไหน
ตามสองงาน ที่ทำเนี่ยสวยนะ เนี่ยดูฝั่งนี้ เนี่ยตัวถ่ายฝั่งนี้กำลังสวย
มาอีกแล้วจ้า ขยันมา ขยันมามาก นี่ มาแล้วค่ะตำตีนไก่ค่ะทุกคน ตำตีนไก่ยั่วๆจ้า อือหืออันนี้ขนมจีนเปล่าๆอันนี้ปูปลาร้าโอ้ย อืม สวัสดีค่ะทุกคน พามา กินส้มตำด้วยกันค่ะทุกคน ส้มตำยามแลง ตำส้มตำตีนไก่นะคะ วันนี้ เรามากินตีนไก่ตำตีนไก่ทุกคน โอ้ยอยากกิน อันนี้ก็ ขนมจีนเปล่าๆนะคะ เพราะว่ามันไม่มี ข้าวเหนียวเนาะวันนี้ อันนี้ ตำปูปลาร้า อร่อยแซ่บมาก แซ่บเวอร์ ชมธรรมชาติยามเย็นด้วยทุกคน อืม วันนี้มา คุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณแม่ คุณยายนะคะ คุณพ่อนี่ก็เป็นพ่อน้องพร้อมนะ แล้วก็ ตาเฝ้าบ้าน คุณตาเฝ้าบ้าน น้องพร้อมก็มา แต่คือหลับจ้า หลับก่อนถึงร้าน หลับ คราวนี้ ยายเลยเฝ้าน้องพร้อมอยู่ในรถ ยายเลยเฝ้าน้องพร้อมอยู่ในรถ ก็เลยไม่ได้ลงมา เดี๋ยวสั่ง ข้าวผัด เดี๋ยวสั่งข้าวผัดไปให้คุณยายกับน้องพร้อมกินด้วยกัน อือหือ ตอนนี้มาแบบน่าสุด วันนี้มาหน้าสดมาก ตำปูปลาร้าจะเข้มข้นกว่าตำตีนไก่ เข้มข้นมากอะ ตำตีนไก่มันใส่ไก่ใส่ไก่เข้าไปไง เดี๋ยวนี้ต้องรีบกิน ทีแรกอะว่าจะแบบชิลๆ ชมบรรยากาศเย็นๆ ก็ชิลไม่ได้นะคะวันนี้
โทษ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะวางเลยค่ะ อันนี้เขามีสัมมนาเหรอคะ
อยากเข้ามา อะไรเขาเรียกอะไร ประชุมอะไรกันสักอย่างนี่แหละ
อ๋อค่ะ
สองวันน่ะพรุ่งนี้วันหนึ่ง
อืม นะคะ แล้วก็นี่มีข้าวผัด ข้าวผัดหมู ข้าวผัดหมูวางไม่หมดเนาะ เดี๋ยววางให้เห็นเฉพาะเมนูที่คุณแม่ชอบแล้วกัน วันนี้กะว่าจะแบบ ชิลๆ แบบไม่รีบ อืม กินแบบไม่รีบเพราะว่า จะชมบรรยากาศยามเย็น แต่ก็ชิลไม่ได้แล้วเพราะว่า ไม่อยากให้แม่นั่งรอคนเดียวสงสารแม่ สงสารคุณยาย ทำไมนานจัง
นานเหรอ คนเดียวเอง ข้าวผัด แม่กินไหมข้าวผัดอะ
น่ากินว่ะ
น้อยจัง
เดี๋ยวใส่ของให้เขา
ให้ใคร แม่เหรอ
อ้วนกับแม่
อันเนี้ยนะ
อืมเดี๋ยวโอนกินก็ได้แล้วค่อยสั่งใหม่ มันก็มีอันนั้นอีกไม่ใช่เหรอ มี หมู
หมูแล้ว
หมูแดดเดียว
ไม่ได้สั่ง
เอาทำไมอ่ะ
เอา
ไม่สั่งไปอ่ะ
ตัวไม่ได้เขียนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวรีบกินก่อนนะทุกคน มีไหม <laughs> พอดีเมื่อกี้สั่งข้าวผัดหมู ไปให้แม่ละในรถ อ่ะ กระดาษทิชชู่ไม่มี ลืมขอเขาอีกอะ เดี๋ยวรีบกินก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวแม่จะรอนาน พอดีเจ้าของร้านเขาแบบ รีบผัดมาให้อย่างไวเลย ให้คุณพ่อไปให้ละ ให้คุณพ่อไปให้แล้ว เผื่อแม่นั่งรอหิวข้าวจะได้กิน ถ้าไม่หิวก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่หิวก็ยังไม่ต้องกิน เผื่อเขาหิวไง เพราะว่าเขาไม่มีโทรศัพท์โทรมาบอก แต่ก็เดิน ไป หาบ่อยๆอยู่ แต่จอดรถจอดไม่ไกลหรอก อันนี้หมูแดดเดียว ตื่นยัง
อยากจะตื่นจะเอามันลงมาซะหน่อย มันก็หลับหลับต่อ
เหรอ
อืม
ว่าแล้วทำไมไปนาน
รอดูจังหวะไง ยืนดูมันอยู่
หลับต่ออีกเหรอ
อืม
แล้วแม่กินข้าวเลยไหม
กำลังจะกิน
กินร้อนๆอร่อย อืมหมด
อะไรแม่ อืมหมดเยอะ
อันนี้ก็ไม่มีข้าวเหนียวกินด้วย <laughs> โอ้กินกับอันนั้นก็ได้มั้ง
ไม่เป็นไร
กินกับข้าวเนี้ย ทำไมเคี้ยวไม่ค่อยได้
เจ็บเหรอยังเจ็บอยู่เหรอ
ไม่เจ็บ ปวดกราม เหมือนกินเค้กอะ หน้าเล็กลงนะ ยังเล็กอยู่ใช่ไหม
ไปดูว่ามันกลับมาย้อยเหมือนเดิมยัง
กลับมาย้อยไหม เอาแล้ววันนั้นบอกว่าย้อย
ไม่ย้อย
เป็นเฉพาะวันนั้นเหรอ
คนไหน
แล้วก็โอบอกว่าวันคล้ายๆมันกลับมาย้อยกว่าเดิมหน่อยนึง
ไม่มอง ไม่ย้อยเหรอ
ตอนนี้ไม่ย้อยละ แต่มันเมื่อยกรามอ่ะ เนี่ยเคี้ยวหมูเคี้ยวอะไรเคี้ยวอันนี้ยังไม่ค่อยได้ มันยังออกฤทธิ์อยู่
มันกระชับขึ้นนะ
อืม รีวิวคลินิกหลายพี่น้อง ป้องไป มันจะเลือกสีเข้ม
แล้วตกลงได้ไหมตัว
แล้วเขา เขาเพิ่งอ่านวันนี้
เพิ่งงาน อ้าวไหนแต่
ฮะ
ตัวบอกเขาให้แล้วไง
ไม่เขาจะส่งให้ แต่อันนี้ไม่ค่อยเหนียวเอาไว้ให้ลูก พอกินตอนไม่เหนียวเปล่าวะ ลองกินอันนี้ดิ อ่ะ
ฉีกกันเหนียวแต่ถ้ากินไม่เหนียวหรอก อันนี้เหนียว
เหนียวไหม อืมใช่ไหม กินหน่อย
แล้วปิดแล้วแม่
เอาให้อิ่มแล้ว เดี๋ยวรีบไป แม่รอนาน อือหือ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวรีบกิน